แม่อายุจักปีแล้วแม่
เข้าหก เจ็ดกับหก
เจ็ดสิบหรือหกสิบ
เจ็ดสิบหก
โอ้เจ็ดหก ได้ได้ผู้สูงอายุแล้วตอนนี้
เก้าสิบสองเนาะนั่นเนี่ยพศ
น้องถ่าย น้องถ่ายบัตรพร้อมเลยบ่ เออไปต่อไปไหนไปไปไปต่อคิวเพิ่นเร็ว
บัตรแม่
เอาบัตรเอาบัตรประชาชนไป ถ่ายบัตรใหม่เลย เพิ่นย้ายแล้วเพิ่นเปลี่ยนที่อยู่
ก็เป็นร้อยคนพุ่น
มาสิหลายแท้แม่ เล่มเก่าคนเป็นร้อยพุ่นว่ะ
จักว่าจักคนก็อยู่หัน
อีแม่ได้เงินผู้สูงอายุไปก็
ว่าท่านใดตัวเจ็ดสิบหก
อ๋อได้แล้ว เฮ็ดจั่งใดเลี้ยงหลานไหวบัดนี้ รายได้จากไสเกาะ ฮะ
อยู่แนว
จากอิหยังก็ว่าเมื่อกี้จากน้อย
จากน้อยจากลาว
ได้มาจากไสน้อยแต่ละมื้อ
โอ้ยผู้ละยี่สิบบาท
น้องลาไปเข้าคิวถ่ายบัตรฮะ
ผู้ละยี่สิบบาท
โย้ยยี่สิบบาทก็ได้ สองพันพุ่นบ่แม่นบ่ ป๊าดรายได้จากบ่นอกจากผู้สูงอายุแล้วอีแม่ได้น้อยซุมื้อว่า ลาวเด้บัดนี้ลาวเด้บัดนี้ เที่ยวต่างประเทศลาวก็แม่นติ
โอ้ยจำนั่นละยังก็ได้
ติ มีหลานจักคน
ร้านก็มีเท่านี้
อืม นี่ว่ะ เอ้า คุณแม่เพิ่นยายเป็นเจ้าบ้าน คุณยายเป็นเจ้าบ้าน อีแม่ เป็นเจ้าบ้าน ยามย้ายเฮ็ดธุรกรรมน่ะเจ้าบ้านนี่ล่ะมันก็เลยยากเรา เฒ่าปานใดก็ได้มาเออเพราะว่าเจ้าบ้านต้องมายินยอมให้คนในบ้านนี่อันนี้อันนี้อันนี้ สาระจักหน่อยเราบัดนี้ เจ้าบ้านต้องมายินยอมให้ คนที่สิย้ายเข้า <coughs> เราต้องมายินยอม หากมีคนเกิดแก่เจ็บตายในบ้านเจ้าบ้านก็ต้องมายื่น ถ้าอีแม่บ่สะดวกก็จั่งให้ หลานเด้อให้ลูกให้หลานมอบให้ลูกหลานเป็นเจ้าบ้าน
ที่หอดมือใดดอกแมนก็ได้ร้อยลูกพันลูก
ฮ้วย ฮอดมื้อใดแข็งแรงอยู่ดอก เป็นอิหยังจั่งว่าจั่งซั้น
มันก็ยังสี่แล้วยังบ่ได้เบาหวานความดันนี่
เบา เบาหวานความดัน
หัวใจนี่
ฮ้วยมาหลายแนวแท้
ไขมัน
ไขมันในเลือด
ไขมันในเลือดใส่บรรลุสามเส้น
อืมหัวใจ
อันนี้ใส่จุฬาภรณ์นี่สองเส้น
อืม
นี่จุฬารัตน์สามใส่อยู่นี่นี่
ครับ
เส้นแรก ร้อยโรคบ่
ครับ เอา ทะเบียนทางทะเบียนเราแนะนำแม่เด้อถ้าหา ไปมายาก มางานทะเบียนเราเนี่ยเพราะว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับเป็นเจ้าของเอาที่คือแม่เข้าใจเด้ออั่น ทางทะเบียนราษฎร์นี่ถ้าสิบ่สะดวกมาเจ้าบ้านบ่สะดวกจั่งบัดต่อไปจั่งแก้ไขให้ลูกให้หลานเป็นเจ้าบ้านเด้ออีแม่เราจั่ง สะดวกจังบ่ได้ไอ้
จักเขาจะมันหนีมือไหนหรอกมันบ่ดี
ลำบากมาก ห้วยเสี่ยวหนี้เฮ็ดหยัง
ย้ายหนีไปหาแม่มันตัวคนบ่ดี
แน่ย้ายบ่สิย้าย
เขาแล้วลูกสาวผู้แล้ว
เต้ เออเออ อันนี้ ลูกเพิ่นมาให้กำลังใจแม่แซวๆอยู่เพิ่น ทางนั้นถ่ายบัตร
เขามาขายลอตเตอรี่เนาะ
อันใดครับ
เขาไม่คงมาขายลอตเตอรี่
อีแม่สิซื้อลอตลอต ซื้อลอตเตอรี่บ่
ซื้อลอตเตอรี่มีคนมาขายพันเอา
อันได้ตัวใดก็สี่หนึ่ง
มาแม่ ลอตเตอรี่บ่มีแต่มื้อนี้สิมีรถคันใหญ่ๆให้ ไปกับเจ้าไปถ่ายบัตรให้หลานเราพอดีล่ะเราสิซื้อนี่ให้เฮา
โอ้อันบ้านอร่อยครับ
ใบละร้อย
โอ้ผมเอาแล้ว
ไม่หยังอ่ะ
อีแม่ให้อีแม่เรา
อันงานกาชาด
กาชาด
สายกาชาดจังหวัดเฮา
ไหม
เลือกมักเลขใด
คนจีเนอร์ขั้นขาวนี่
ใบเดียวเออเปิดไปเบิ่งเลข
บัตรอร่อย
โอ้ย
ครับ ฮะเอาแล้วร้าน
เลขหยัง เลขหยังเปิดเบิ่งให้เลือกฉีกเอานี่ให้ท่านผู้ใหญ่ให้ผู้ซอยเพิ่นเลือกให้
เปิดอัน
โอ้ยบ่เห็น
อันนี้
เปิด เปิดไปนี่เลขเลื่อนอยู่พี่เลขอยู่มุมพี่
ที่หนึ่งวิวาน
โอ้ยบ่เห็นคือกัน
สี่หนึ่งจังไดมันหมวดใดนี่
เอา
สิบศูนย์สองศูนย์
นี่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 เบิ่งเออเปิดเลี้ยง
ศูนย์สองเหรอ
เออสิบสี่สิมีอยู่ดอกเบิ่งให้เราเนี่ย อีแม่มื้อแลงนี่มื้อแลงนี่ตัวใดต่างประเทศ วันจันทร์
โอ้ยว่าฝันสิบสี่
ฮะสิบสี่
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นพ่อใหญ่เฮียนพ่อใหญ่
นี่นี่สิบสี่
เออดึงให้เรา
ผู้ใหญ่บ้านเก่าเออเอาโลดเอา ฝันว่าเฒ่าอยู่เทิงเฮียนเฒ่าเมื่อคืนเมื่อคืนวันนี้มาถึงหกศูนย์
อืม
มื้อนี้ฝันว่าเขาบอกเขาบอกเลขไงมื้อ
ร้อยหนึ่ง อยู่ทั้งรถอันหนึ่งคือกัน
ฝันเมื่อคืนนี่เขาบอกเลขไง
บัดนี้เขาไปเที่ยวงานเขา
อืม
มันก็บอกว่าหาน้อยนี่
ก็ยี่เสียกันนี่ให้
บ่
ได้เลขมาแล้วมันพี่ชายเจ้าของนี่แหละกับหลานลูกพี่ชาย ได้มาแล้วพะนะ เอาได้เลขตัวไหนด้วยสี่หนึ่งพันนี้นั่นเปิดเอาให้กูแน่ขันซีขันแมนอีหลีให้กูแน่คนว่า
อืม
ได้ย่างโอ้ยย่างหาแต่ว่าคือผันคือผันว่าได้ย่างนี่ไหม
โอ้ฝันคิวนี่ได้ย่างเลยมื้อนี้เลยได้ย่างมันเถอะคิวคัก
โอ้ยตายตายตาย
เอามาแล้ว
ดวงกำลังมา
เดี๋ยวกำลังมาฝันคิวคัก
เมื่อเนี่ยนี่ออกได้หมดเลย
เที่ยวหนึ่งฝัน
ครับ
อันเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเลขออกที่นมเจ้าพะนะสิบสี่สิบสี่พะนะ
อืม
เขาว่า
อืม
แม่ก็เลยเดี๋ยวเบิ่งดิ แม่นอีหลีก็ ออก สองยามเทิงข้างล่างเทิงข้างบนมือ
อืม
พักบ่
ปาด สิบ่มามาอยู่บ่แม่ พุ่นหลานสาวเพิ่นกำลังถ่ายบัตร
มือหนึ่งว่ะ
อีแม่เพิ่นมาย้าย หลานเข้าทะเบียนบ้านครับ
ฝันว่าพ่อใหญ่น่ะเราเขาอยู่เฮียนน่ะน่ะตายแล้ว ก็เลยมาอยู่เฮียนบ้านเลขที่สิบสามกับบ้านเลขที่ศูนย์ห้า
อืม
ซื้อสิบสามกับศูนย์ห้ามันออกศูนย์ห้าหอดมือรุ่นมาออกสิบสาม
โอ้ เว้าเรื่องที่มือมันออกบ่
เอาเรียงว่ากันว่าพื้นว่ามันฝันเคี้ยวมือมัน
ฝันคิ้วมื้อนี้ก็ฝันว่าเมื่อคืนฝันว่าเจ้าของได้ย่าง แต่เก่าบ่ค่อยได้ออกมาแม่นบ่
ใครฟังเขาว่าได้เลขแล้ว
โอเคมื้อแลงแม่ว่าสิบสี่
สี่
เลขนั้น
ลาวบ่ บ่
เขาว่าเลขใหญ่
เลขใหญ่
บ่
แต่เขาว่าเลขใหญ่
บ่ได้ว่าเลขน้อย
บ่ เอาเสื้ออีแม่ได้มื้อนี้
แล้วคนจะออกแล้วไปซื้อน้อย
เออ เสื้ออยู่
ได้หมดนั่นล่ะเพราะว่ามันออกหาเงินแล้วก็ หาสวนวนไปอยังนี้ละเนี่ย
เออ ส่วนกันอยู่
ไปหมุนจักกินเขาว่ากินเขาหมุน
เสร็จยังลูก เสร็จยังครับ มวนกรุ๊บ ใส่คู่แฝด แฝดใส่หญิงนี่บ่เอ้า อันเพิ่นนั่นเป็นอ้ายเตีนั่น
เป็นอายแต่ว่าเป็นหัวปีไทย
เอาคู่แฝดชื่อน้องอะไรกับอะไร
ชื่ออะไร
แฝด
อันดากับอะไร
อันดากับอะไรลูก
บอกค่ะ
ฮะ ออก้าเจ๋งครับ เออ เอาแม่เพิ่นแฝดไส้ยิ่งครับ
นี่ไหม
แม่นครับแม่แฝด
แต่งงานกันแล้ว
แต่งงานกันแล้ว แต่งไปค่าดองเท่าไหร่ลูก
จักเหลือจักแต้มไหน
จักจักขวบแล้วเนี่ย
สี่ขวบสี่ห้าขวบเนี่ยเพิ่นน่าจะหกขวบ
อ่า
กลับแล้วกลับแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับเอามาแม่ลูก
บ๊ายบายคุณยาย
อันนี้ยายเพิ่นเอาอันสลากาชาติ พี่เอาสลากาชาติ ซอยเพิ่นบ่นี่ ใบละร้อย ยายเพิ่นได้สิบสี่แล้ว
เพิ่นบ่มาคนคนบ่มาย่ายขอจะวางมีคนไปขายให้
แม่นบ่ยาย
เอาหมดมือตั้งใจอีกก็ได้
บ่บ่เอาแต่อันอันกิริตกันกัน
โอ้ย อยากบอก
ติ มื้อนี้ลอตเตอรี่เพิ่นขายอยู่ทางหน้า
ว่าถือถือมีกาย สามตัว
อืม
สองใบ
ยายเพิ่นพาหลานนะครับเอาเลยฝาก คลิป ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่ง ฮ่าๆกันครับยายฝากว่าได้โตดีซั่นก็เลยได้หยิบคลิปมาโทรศัพท์มาถ่ายนะครับเพิ่นว่าเพิ่นได้หลายงวดแล้วว่าซั่นครับเอาพอดียายเพิ่นมาย้ายเนาะครับนี่ เพิ่นมาสำนักทะเบียนนะครับพาหลานมาย้ายก็เลย นำ อ่าสาระลง ช่องฝากพี่น้อง เอฟ ซี จักหน่อยนะครับการย้ายทะเบียนบ้านนะครับ การทำธุรกรรมในการทะเบียนราษฎรก็ต้องเจ้าบ้านนะครับต้องมายินยอม แล้วก็ ในการย้ายเจ้าบ้านต้องมาหรือว่ามีคนในบ้าน แจ้งเกิดแจ้งตายย้ายที่อยู่นะครับดำเนินการ ต้องมาก็เลยบอกแนะนำยายเพิ่นละครับอายุเพิ่นหลายแล้วก็ให้เพิ่นเปลี่ยนแก้ไขก็ได้ครับในการเปลี่ยนแก้ไขเจ้าบ้านก็ให้เจ้าบ้านที่ถ้ามีชีวิตอยู่นะครับเจ้าบ้านก็ ยื่นแก้ไขให้บุคคลในบ้านถ้าบุคคลในบ้านมี สามสี่ คนจังซี่ก็ต้องยินยอมกันนะครับเซ็นยินยอมเพื่อที่จะให้ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นเจ้าบ้านนะครับเอา ฝาก เอฟ ซี ไว้สำหรับก่อนคลิปนี้ครับ เอาโชคมันนำกันนะครับเด้อยายเพิ่นให้ไว้แล้วนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ